สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน เคยไหมครับที่เราบอกลูกว่าอย่าทำแบบนั้นนะ หรือทำไมไม่เชื่อฟังเลย แต่ยิ่งบอกเขายิ่งต่อต้าน หรือทำตรงข้ามกับที่เราต้องการ จริงๆ แล้ว วินัยไม่ใช่เรื่องของการลงโทษหรือบังคับแต่คือการสอน ให้ลูกรู้จักควบคุมตัวเองด้วยความเข้าใจ วันนี้ผมจะพาไปรู้จักสิบวิธีสร้างวินัยให้ลูกด้วยความรักและเหตุผลที่จะช่วยให้เขาเติบโตเป็นคนที่มีจิตใจมั่นคง และรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเองครับ หนึ่ง. ตั้งกฎง่ายๆและชัดเจน เด็กเล็กไม่เข้าใจคำสั่งซับซ้อน หรือกฎหลายข้อในเวลาเดียวกันครับ เริ่มจากกฎพื้นฐานแค่ สามถึงห้า ข้อเช่น เก็บของเล่นก่อนนอน กินข้าวที่โต๊ะ หรือพูดจาสุภาพ พูดให้สั้นชัดและพูดซ้ำอย่างสม่ำเสมอ ไม่เปลี่ยนไปมาเพื่อให้ลูกคาดเดาได้และปฏิบัติตามได้ง่าย สอง. อธิบายเหตุผลไม่ใช่แค่สั่ง การบอกแค่อย่าทำนะอาจทำให้ลูกไม่เข้าใจเจตนา แต่ถ้าเราอธิบายว่าห้ามปีนเพราะลูกอาจล้มลงมาเจ็บได้ เขาจะเริ่มเข้าใจว่าเราหวังดี เมื่อเด็กรู้เหตุผลเขาจะใช้เหตุผลกับตัวเองด้วยในอนาคต สาม. ใช้เวลานิ่งแทนการดุ หากลูกงอแงหรือร้องไห้ลองให้เขานั่งสงบในมุมเงียบ สองถึงห้า นาที ไม่ใช่การลงโทษแต่เป็นช่วงเวลาจัดการอารมณ์เพื่อกลับมาเข้าใจตนเอง พอสงบแล้วค่อยคุยกันว่าเมื่อกี้หนูรู้สึกยังไง สี่. ชมเมื่อทำดี เด็กจะพยายามทำในสิ่งที่ทำให้ได้รับความสนใจ ถ้าเราให้ความสนใจตอนเขาทำดีเช่นลูกช่วยเก็บจานเอง เก่งมากเลย เขาจะอยากทำดีซ้ำอีก คำชมคือการสื่อสารว่านี่คือพฤติกรรมที่พ่อแม่เห็นคุณค่า ห้า. พ่อแม่ต้องทำให้เห็น ถ้าอยากให้ลูกขอโทษต้องเริ่มจากตัวเราเช่นพ่อขอโทษนะที่พูดเสียงดัง เด็กเรียนรู้ผ่านการเห็นไม่ใช่ฟังเพียงอย่างเดียว การทำให้ดูคือวิธีสอนที่ทรงพลังที่สุด หก. ให้ทางเลือกเล็กๆ แทนที่จะสั่งไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้ ลองเปลี่ยนเป็น หนูอยากแปรงฟันก่อนหรืออาบน้ำก่อนดี เด็กจะรู้สึกว่าเขาได้เลือกเองจึงให้ความร่วมมือมากขึ้น เป็นการสอนความรับผิดชอบแบบนุ่มนวล เจ็ด. ใช้เวลาเชื่อมใจทุกวัน ไม่ต้องมากแค่ สิบ นาทีช่วงก่อนนอน ก็พอครับฟังลูกเล่าเรื่องในโรงเรียนหรือเล่นเกมเล็กๆด้วยกัน แค่นั้นก็ทำให้เขารู้ว่าเราฟังเขาอยู่และรู้สึกมีคุณค่า แปด. อย่าลงโทษตอนโกรธ เวลาเราโมโหคำพูดอาจรุนแรงโดยไม่ตั้งใจเช่น หนูแย่มาก รอให้ใจเย็นแล้วค่อยพูดด้วยเหตุผลเช่น สิ่งที่ลูกทำไม่เหมาะนะเพราะ เด็กจะเรียนรู้ว่าทุกปัญหาแก้ได้ด้วยสติไม่ใช่อารมณ์ เก้า. ใช้ผลลัพธ์แทนการขู่ หากลูกไม่เก็บของเล่นแทนที่จะขู่ว่าจะโยนทิ้ง ลองบอกว่าของเล่นที่ไม่เก็บจะไม่ได้เล่นพรุ่งนี้นะ แล้วทำจริง เด็กจะเรียนรู้ว่าทุกการกระทำมีผลตามมา โดยไม่ต้องใช้ความกลัว สิบ. ฟังลูกก่อนสอน อย่าเพิ่งรีบสอนหรือแก้ไขปัญหาลองถามว่า หนูโกรธเพราะอะไรลูก เมื่อเด็กเห็นว่าเรารับฟังเขาจะพร้อมเปิดใจและฟังเรากลับเช่นกัน การสอนวินัยไม่ใช่แค่สอนให้ทำตามแต่คือการปลูกฝังความรับผิดชอบความเข้าใจและความรักให้กับลูก เด็กไม่ได้ต้องการพ่อแม่ที่เก่งที่สุดในโลกแต่ต้องการพ่อแม่ที่เข้าใจเขาเดินไปพร้อมเขาและให้เขารู้สึกว่าบ้านคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด เริ่มจากวันนี้ครับ พูดดีๆกับลูกฟังเขาจริงๆและใช้ความรักสร้างวินัยที่ยั่งยืน ขอบคุณที่ติดตามแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ